พยาบาลกระทุ่มแบนลูกแรกเกิดเขาสลับตัวกันหลักฐานรูปถ่ายลูกสาวของคุณอนุชาตัวจริงขอตัวสีชมพูคิ้วเข้มผมยาวบานบอกได้ชื่อที่ข้อมือกับข้อขาเนี่ยอาจจะหายตอนอาบน้ำเสื้อผ้าก็อาจจะสลับกันได้คลอด สิบเอ็ด สิบแปด เขาให้กลับบ้านดูยังไงก็ไม่ใช่ลูกผมโทรกลับมาถามโรงพยาบาลผมสงสัยว่าไม่ใช่ลูกผมผมเขาสั้นลงคิ้วเขาหายไปโรงพยาบาลตอบมาเด็กหน้าเปลี่ยนทุกวันคุณอนุชาก็พาภรรยากับลูกไปโรงพยาบาลเจาะเลือดกระบวนการตรวจสอบมันมีสองอย่างอย่างแรกที่แน่นอนที่สุดคือ ดี เอ็น เอ แต่ ดี เอ็น เอ มันใช้เวลาคุณอนุชาเลือดกรุ๊ป เอ บี ภรรยาเลือดกรุ๊ป A ลูกเป็นได้แค่สองอย่างคือ A กับ เอ บี ลูก B
ผิดแล้ว
ครอบครัวชาวเมียนมาพ่อ B แม่ B ลูกเป็นได้แค่สองกรุ๊ปเลือด B กับ O แต่ลูกออกมา เอ บี ก็แปลว่าไม่ใช่ คุณอนุชาก็เลยเข้าใจว่าเป็นลูกส่งคืนโรงพยาบาลขอเจอลูกตัวจริงพยาบาลก็หาจนเจอมีการเจาะเลือดแล้วก็ผลออกมาอย่างที่บอกผล ดี เอ็น เอ ก็เป็นไปตามกรุ๊ปเลือดนะคะว่าสลับตัวกันจริงโรงพยาบาลรับผิดชอบจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวละแสนและให้เด็กทั้งสองรักษาต่อจนอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์